หากเคยรู้สึกว่าความคิดของตัวเองไม่เคยอยู่นิ่ง เดี๋ยวคิดเรื่องอดีต เดี๋ยวกังวลเกี่ยวกับอนาคต เดี๋ยวก็เผลอจินตนาการไปไกล ทั้งๆที่ร่างกายก็นั่งอยู่ที่เดิม นั่นไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่มันเป็นธรรมชาติของสมองมนุษย์ ที่ในทางจิตวิญญาณและปรัชญาตะวันออกเรียกกันว่า Monkey Mind หรือจิตใจลิง Monkey Mind เปรียบเสมือนลิงตัวหนึ่งที่ไม่เคยหยุดนิ่ง มันกระโดดจากกิ่งไม้หนึ่งไปยังอีกกิ่งหนึ่งอย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกับความคิดของเราที่เปลี่ยนเรื่องไปมาอยู่ตลอดเวลาโดยไม่ขออนุญาตเลย ในเชิงชีววิทยาสมองถูกออกแบบมาเพื่อการเอาชีวิตรอดมากกว่าความสุข สมองส่วนหน้าทำหน้าที่คิดวิเคราะห์วางแผน สมองส่วนลึกอย่างอะมิกดาลาคอยตรวจจับภัยอันตราย แล้วก็ส่วนที่เรียกว่าฮิปโปแคมปัสเป็นส่วนที่เก็บความทรงจำและประสบการณ์ เมื่อระบบเหล่านี้ทำงานร่วมกันสมองจะคอยถามตลอดว่า เคยเกิดอะไรแบบนี้ไหม มันจะอันตรายหรือเปล่า เราควรเตรียมตัวอะไรล่วงหน้าไหม คำถามเหล่านี้เองที่ทำให้ Monkey Mind ไม่เคยหยุด เพราะสมองเชื่อว่าการคิดตลอดเวลาเท่ากับความปลอดภัย ภายใน Monkey Mind ไม่ได้มีแค่ความคิดเดียว แต่เต็มไปด้วยตัวตนย่อยหลายแบบ เช่น เป็นผู้วิจารณ์ภายในที่คอยตำหนิ เป็นผู้กังวลที่มักจะมองเห็นปัญหาล่วงหน้าเสมอ แต่ก็เป็นนักฝันที่คอยแต่จะพาเราออกจากปัจจุบัน แม้กระทั่งเป็นผู้ปกป้องตัวเองที่พยายามหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด เสียงเหล่านี้ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นนกลไกที่สมองสร้างขึ้นเพื่อปกป้องเรา เพียงแต่เมื่อไม่มีการรับรู้ เรามักถูกมันลากไปโดยไม่รู้ตัว ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ Monkey Mind แต่อยู่ที่การหลงเชื่อมัน Monkey Mind จะกลายเป็นปัญหาก็ต่อเมื่อเราเชื่อทุกความคิดว่าเป็นความจริง ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว ความคิดเป็นเพียงเหตุการณ์ทางจิต ไม่ใช่ข้อเท็จจริง สมองสามารถคิดผิด คิดซ้ำ คิดเกิน และคิดในสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นได้ แต่เรามักใช้ชีวิตตามความคิด เรามักใช้ชีวิตตามความคิดเหล่านั้น ราวกับว่ามันเป็นคำสั่ง เราไม่สามารถสั่งให้ Monkey Mind หยุดคิดได้โดยตรง แต่เราสามารถเปลี่ยนความสัมพันธ์กับมัน การฝึกสติ คือการเรียนรู้ที่จะเห็นความคิดโดยไม่ต้องวิ่งตาม ฟังเสียงในหัวโดยไม่ต้องโต้ตอบ รับรู้ว่ามีความคิดเกิดขึ้นแล้วปล่อยให้มันผ่านไป เมื่อเราสังเกต Monkey Mind มากขึ้น ลิงจะค่อยๆช้าลง ไม่ใช่เพราะมันถูกบังคับ แต่เพราะมันไม่จำเป็นต้องแสดงตัวตลอดเวลาอีกต่อไป เป้าหมายของการเข้าใจ Monkey Mind ไม่ใช่การทำจิตใจให้ว่างเปล่า แต่คือการกลับมาเป็นผู้ดูแทนผู้ถูกพาไป เมื่อเรารู้ว่าฉันมีความคิด แต่ฉันไม่ใช่ความคิดนั้น สมองยังทำงาน จิตใจยังคิด แต่เราไม่หลงทางในป่าความคิดอีกต่อไป นั่นคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพทางจิตใจที่แท้จริง ยอมรับกันเถอะครับว่านี่คือการต่อสู้ที่เกิดขึ้นกับทุกคน จิตใจของพวกเราทำงานกันอยู่ตลอดเวลา และเป็นกระแสความคิดที่ไม่เคยหยุดยั้ง ราวกับเสียงพูดคุยในหัวที่ไม่มีปุ่มปิด เหตุผลของมันไม่ใช่ความบกพร่อง แต่คือผลลัพธ์ของวิวัฒนาการ สมองถูกออกแบบมาเพื่อเฝ้าระวัง คาดการณ์อันตรายและเตรียมตัวหาทางรอด การคิดซ้ำ คิดล่วงหน้า และจำความเจ็บปวดในอดีต เคยเป็นสิ่งที่ช่วยให้มนุษย์อยู่รอดได้ แต่ในโลกปัจจุบันที่ภัยคุกคามไม่ได้อยู่ตรงหน้าเสมอไป กลไกเดิมนี้กลับทำงานเกินความจำเป็น ความคิดจึงไม่หยุดพัก และกลายเป็นแหล่งกำเนิดของความเครียด ความกังวล และความเหนื่อยล้าทางใจ อย่างไรก็ตามอาจมีหนทางที่แตกต่างออกไป ไม่ใช่การหยุดความคิด แต่คือการถอยออกมาดูมัน เมื่อเราเริ่มสังเกตกระแสความคิด แทนที่จะไหลไปกับมัน ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับจิตใจก็เริ่มเปลี่ยนไป และนั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของความสงบที่ไม่ต้องอาศัยการต่อสู้เลย